วันนี้พามาดูสถานีรถไฟบัวใหญ่ อันนี้มองจากมุมสูงนะครับ จะเป็น สะพานข้ามทางรถไฟ โน้นเห็นไหม 1 2 3 4 4ช่วง ที่จะเดินขึ้นมา ส่วนตรงโน้น นะ จะเป็นสถานีรถไฟ ซื้อตั๋ว ประกาศประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นนะฮะ แล้วก็จะมา เดินขึ้นมา แล้วก็มาจากตรงนี้ ก็จะมี อันนี้จะเป็น ชานชาลาที่1ก็จะลงตรงนี้ก็จะมี1 2อันนี้จะเป็น2ส่วนอันนี้ก็จะเป็น3ก็จะลงช่องนี้3 4แต่ว่าเดี๋ยวจะพาลงไปดู ตรงชานชาลาที่2ก็จะมีรถไฟเข้ามา อันนี้ก็จะเป็น ชานชาลา เป็นรางที่3ที่4นะฮะอันนั้น3อันนี้คือ4 4ก็จะมืดหน่อย4 5 6 7ออกไปอีก พวกนั้นเอาไว้ สำหรับพักรถจอดรถ คือเขาจะต้องมีที่รถไฟจอด รออย่างรถจะไปพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมครับเขาก็จะหลบไปอยู่ อีกราง2รางฝั่งทางนู้น แล้วก็ส่วน1 2 3 4นี่ก็คือใช้ประจำ คือเป็นทางจะต้องผ่านประจำนะฮะ อันนี้คือรถไฟท้องถิ่น430รถไฟท้องถิ่นนะครับ ก็จะออกจากบัวใหญ่ ปลายทางนครราชสีมา เวลาที่ออกก็คือ 5:50 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บป้ายนะครับ เป็นที่เก็บป้ายเวลามีรถอะไรเข้ามา หรือว่าที่จะต้อง ใช้ในรางไหนเขาก็จะมาเอาป้ายตรงนี้นะครับ มาสลับสับเปลี่ยนก็จะมี บอกขบวนรถ นะครับอย่างตัวนี้134ก็จะแบบไปทางที่ไหนกรุงเทพ ออกเวลาเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีบอก แล้วก็ จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศอีกทีหนึ่ง ว่า รถออกกี่โมงถึงกี่โมงปลายทางที่ไหนอะไรยังไง อันนี้คือสถานีบัวใหญ่นะครับ โอเคครับบัวใหญ่ station นะครับ